Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football. There is a barely a cloud evident. And his wife
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลแหละครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้สองเสมอสอง แล้วก็แพ้กับอาร์เซนอลหนึ่งหนครับ โดยนัดล่าสุดที่เจอกันในถิ่น เอมิเรตส์สเตเดียมครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อสอง ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ
Some
คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
high scoring contest. It's only a moment to predict.
นะครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยรูเล่นครับจะเป็นทางด้าน
And
เจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Here,
ซิบิการ์ด
Jim
ย้อนคืนกันมาเวอร์จิลฟันได
particular.
เล่นมาที่เกอร์ ติโจน
Well, a player with a classic number ten look about him is Martin Odegaard.
ซิบิ การ์ด เปลี่ยนแกนมาเลยครับที่เทนอเล็กซานเดอร์โน
It'll be crucial that he can
ให้มา
pick the ball up between the lines as he
โอซาร่า ซาร่าโยกเข้า ในมาตรงนี้แล้วซัดเอง
prefers to do.
<laughs> เป็นซูเปอร์เซฟของรายาเลยครับ ทิมเบอร์ย้อนคืนมาชดิบา
Rice.
เล่นกันด้านทิมเบอร์ จะวางยาวตรงนี้ติดโคดี้กักโป
Throw.
เป็นบอลทุ่มของอาร์เซนอล ทิมเบอร์ให้มาที่ซาก้าครับย้อนคืนกันมาเชดิบา
Partey.
โทมัสปาเต้ ไหลออกซ้ายมา ลุยส์เกลลี่ แล้วโดนวัตเวนโดไล่บีบตรงนี้ยังได้อยู่ครับมาติเดอรี่ มาติเดอรี่ออกซ้ายมาลุยส์เกลลี่
Lovely bit of skill.
ลุยส์เกลลี่วนเข้าในมาแล้วครับ
Partey.
โทมัสปาเต้ มาตินโอเดกา
Odegaard.
โอเดกา ให้มาบูกโยซากาตรงนี้ไม่ผ่านซิบิการ์ด บอลของโจรันคอนซ่า ครับโอ้โห
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
แล้วให้ตรงนี้เกือบ โดนมาติเดอรี่ฉก ได้
What are they trying to achieve? Well, it's obviously a move to push um, the opposition wide men back and, and give them more to think about.
เทนอเล็กซานเดอร์ โน หยอดขึ้นหน้ามา จะให้โมซาร่าตรงนี้เก็บเล่นไม่ได้ ลุยส์เกลลี่
Kiwior.
ให้มาดีแคนไลท์ย้อนคืนกลับมาตั้งที่ เค วี อ
I wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game. Well, neither side has really grabbed the initiative, I would say.
เควีอ วางยาวขึ้นหน้ามาตรงนี้ฟันไดก็มงเคลียร์ไว้ได้ครับ
Both must have come in with a view of, of not making any early mistakes, so we're seeing some conservatism here.
เป็นบอลของริซอนเบ เกอร์ วันซ่าให้มาวัตารุเอนโด
Endo goes looking.
วางยาว ขึ้นหน้ามาเลยครับ เป้าอยู่ที่กักโปตรงนี้ ทิมเบอร์ดักเอาไว้ได้ แล้วมีดาวินบีบ แล้วชารีบาไม่ผ่านเลยครับ
Left his man.
นูนเยสให้มากักโป วนคืนกลับมาฮาวิเอเรียด เอเรียดโอ้โหแล้วหนีได้สวยครับออกขวามา
Now it's Mohamed
โมซาร่าย้อนคืนกลับมาเคอร์ติสโจน เล่นกับฮาวิเอเรียดไหลมากักโป ฮาวิเอเรียดจับยาวแล้วซัดตรงนี้ไม่ผ่านโอริการแล้วจะเป็นบอลสวนของอาร์เซนอลครับ ลุยส์สเกลดี้
Needs a bit of penetration to go round this possession.
ฝากประตูกลางโทมัสปาเต้ เล่นกันด้านโอเดกา บุกโยซาก้าแทงออกขวามาทิมเบอร์
Saka
ทิมเบอร์
gets away from his opponents.
หนีซีบีการ์ดแล้วฝากเข้าในตรงนี้ขอไปครับ เป็น
Timber has got himself a free kick.
เวอร์จิลฟันไดครับดักเอาไว้ ได้ครับแต่
Well, I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
สุดท้ายเหมือนจะ เป่าย้อน ให้ได้ฟาวล์แล้วครับ เป็นลูก ฟรีคิกของอาร์เซนอลแล้วเปิดมาดีแคนไลท์ได้ขึ้นตรงนี้ก็กดไม่ลงเหมือนกัน
I think there are plenty of moving targets
โอ้โหนี่ครับ
box. Obviously increases the chances of the ball being
ดีแคนไล ท์ครับขึ้นโขกแล้วกดไม่ลงครับ
Someone.
วันซ่า ให้ประตูกลางครับวาตูเรนโด ฝากขึ้นหน้ามา มาติเดรี่
Martinelli.
ไม่ผ่านคอนซ่าวาตูเรนโดไหลออกขวามา
Alexander-Arnold
เทนอเล็กซานเดอร์โน ฝากมาที่เวอร์จิลฟันได ฟันไดไหลออกซ้ายมาเลยครับซีบิการ์ด
Drives it forward.
ซีบิการ์ดเล่นกับทางด้านโคดี้กาโปกาโปให้เข้าในมาโมซาร่าโยกโยกเข้าในตรงนี้โอ้โหติดเควีออนิดนึงครับ
Kiwior did well to emerge with the ball.
แล้วจะเป็นบอลสวนของ
That's a contest to keep an eye on.
มาติเรดี้ เล่นกันด้านทิมเบอร์ครับ ทิมเบอร์ ย้อนกลับมาตั้งดีแคนไลท์
Possession this, but very little to show.
บอลวางยาวมาตรงนี้ไม่ผ่านเทนอเล็กซานเดอร์โนโมเมซาร่าแทงให้ดาวินนูเยสดาวินแล้วกดตรงนี้ ลายายัง super save ครับ
Down to safety.
สุดท้ายบอลหลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูล เคอร์ติสโจน
It's a loose ball. And he's fouled him there.
โอ้แล้วตรงนี้ได้ฝ่าวก็ตรงนั้นเคอร์ติสโจนครับ อู้แล้วเป็น บอลฟาวของอาร์เซนอลด้วยครับ โทมัสปาเต้ไหลมาบาติเดรี่ฝากเข้าได้มาบุโยซาก้า
Martinelli. Saka.
ซาก้า
Van Dijk battles to win it back.
ตรงนี้ยังได้อยู่ครับโทมัสปาเต้ ปาเต้ไหลให้มิเกลเมเรโนแล้วซัดไกลตรงนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเมเรโนครับ
Arsenal!
โอ้ยิงให้ทางด้านอาร์เซนอลขึ้นนำแล้วครับสุดสวยเลยครับลูกนี้ โอ้โหคมกริบนะครับ
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that. Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one. There was real venom in the strike and
โอ้โห หลอกยิงไวครับตรงนี้
clear composure from the place.
นี่ครับขุกขิกไปมาอยู่หน้าปากประตูครับแล้วโทมัสปาเตจ่ายยัดมาเมเรโนแต่งหนีนิดเดียวแล้วปั่นด้วยซ้ายครับ โอ้ต้องชมเมเรโนเลยครับ แตะบอลหนีควันซ่าครับแล้วกดด้วยซ้ายครับบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมเยือนขึ้นนำ
A one nil lead established. Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
แล้วเจ้าบ้าน ลวนไปแล้วครับตอนนี้ครับโดนขึ้นนำไวครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปพ่ายเชลซีมาหนึ่งประตูต่อสามครับทางด้านลิเวอร์พูลครับ แม้ว่าจะต้องการสามแต้มครับแต่ก็ rotation นักเตะค่อนข้างเยอะครับดาวินนุนเยสพาเลี้ยงจี้นะครับแล้วขวามีซาร่าเติมแล้วซัดเองตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
Too close for comfort.
อุดาวินครับ อูมีพื้นที่มีเวลาลองกดเองนะครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับไม่ให้โบซาร่าครับ เค วี อ ก็พะวงทางด้านโมซาร่าครับก็เลยเปิดช่องให้ดาวินได้กดตรงนี้ครับ รายาวางยาวขึ้นหน้ามา มิเกลเมเรโน
Good challenge, he just stood firm.
มงชงมา ให้วัตตูเรโน ฮาวิเอเรียดย้อนขึ้นกลับมา เคอร์ติสโจน
Jones.
เวอร์จิลฟานได หักเข้ามาที่ฮาวิเอเรียด
Elliott.
เทนอเล็กซานเดอร์โนครับพาขึ้นมาเองตรงนี้ไม่ผ่านบาเตลุยสเกลลี่ย้อนขึ้นมาเควิอ บอลอยู่ที่ชิริบะ เควิอ ไหลออกซ้ายมา ลุยสเกลลี่ยกขึ้นหน้ามาตรงนี้ก็ติดทางด้านควันซ่าครับ
Drives it towards the front.
วัตุเรโดให้มาควันซ่าไหลออกซ้ายมา
Van Dijk.
ซีบีกาแล้วผู้
The first half is done.
ตัดสินเป่าหมดเวลาการ แข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Well, off we go for half-time. It has been good indeed, Jim, in the first half.
เป็นทางด้านอาร์เซนอล ครับบุกมานำลิเวอร์พูลไปก่อนหนึ่งประตูต่อ ศูนย์
Between that one goal.
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
But there's no need to panic. Still plenty of time to get back into this.
As always, an early goal would help sweep things back in their favour.
ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ย รูโรเมนครึ่ง
So we're just settling back into this second half.
เวลาหลังครับจะเป็นทาง ด้าน อาร์เซนอลครับชุดสีดำจะบุกจาก ซ้ายไปขวาบ้าง
Liverpool need to get the balance right to sort this out. Ambition must be complemented by just the right amount of caution.
ทิมเบอร์
The more experienced players can oversee that.
ทิมเบอร์พาบอลขึ้นมาเองครับ ย้อนขึ้นกันมา
Odegaard.
มาติโอเดกา ไม่ผ่านซิบิการ์ด
Necessary.
โทมัสปาเต้ จ่ายยัดประตูกลาง โอเดกาดให้มามาติเดรี่
Martinelli.
จะฝากเข้าในตรงนี้ ยังได้ที่แม็กลิสเตอร์ครับ
Tsimikas.
ออตาซิบิการ์ดให้ประตูกลาง
Gakpo.
กักโป กักโปแล้วแทง ช่องนี้ดาวินล้ำหน้าไปแล้วครับให้ช้าเกินไปเลยครับ
Gakpo plays it forward. Nunez finds himself offside.
บอลเปิดของดาวิดรายาครับ วางยาวขึ้นหน้ามา
Keeper's got good distance on that.
ลุยส์สเกลลี่
He's making, and he has been fouled there.
ไม่ผ่านแม็กลิส เตอร์แต่ผู้ตัดสินให้ได้ฟาวล์นะครับ เร็วๆมาแล้วที่มาติเดรี่
Now it's Martinelli.
ลุยส์สเกลลี่ โยกเข้าใน
Oh, that is lovely footwork.
หนีทางด้านควันซ่าได้ บอลของโทมัสปาเต้ ฝากเข้าในมามาติโดเดกาด
Odegaard.
โอเดกาดจะหนีเคอร์ติสโจนยังได้ที่มาติเดรี่แต่ไม่ผ่านทวี เรียดครับ
Well, the crowd clearly like what they just saw.
โซบอสราย
Some real no-nonsense defending.
ขออภัยครับเป็นโมซาร่าครับให้มาที่ดาวินนูเยสแล้วดาวินมองข้างในแล้วตรง นี้
Gets the better of his man.
ยังไม่จ่ายครับดาวิน
Gorgeous control there.
ดาวิน <laughs> แล้วจะแหวก
He's brushed off the ball there.
ตรงนี้ก็
Nunez
เป็นลูกได้ ฟาวล์ ครับของดาวินนูเยส
being caught there. It's foul. Well, that looks like a final warning. Still no card.
ได้รุ้นจากลูกฟรีคิกครับเทนอเล็กซานเดอร์โนวางเข้าในมาไม่ถึงเกิร์ติโจน
Desperate variety.
โคดีกักโป ย้อนคืนกันมารายา วางยาวขึ้นหน้ามาเลยครับ
Martinelli.
ลุยสเกลดี้ให้มาเควีอเล่นกันนะครับโทมัสปาเต
Partey
เควีอ
looks to fly past the midfield.
วางขึ้นหน้ามา <laughs> ไม่ถึงคอนซ่า มาติเดรี่ ติดเทนอเล็กซานเดอร์โนให้มาโมซาร่า
Salah.
แทงต่อมาดาวินดาวิน <laughs> ช้าครับดาวินนู เยสครับตรงนี้
Too strong for his opponent.
แล้วจะเป็นบอลสวนของอาร์เซนอล
That's what has to be done now.
ไหลออกขวา มาทิมเบอร์
No question about it. Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
เปลี่ยนแกน มาที่ลุยสเกล ดี้
Just has to be done.
ลุยสเกลดี้ ไม่ผ่านแม็กลิสเตอร์ โมซาร่าฝาก
Get the better of his opposite number.
มาดาวิน ตอกส้นมาโคดี้กาโปแล้วแทงต่อมาโมซาร่าหลุดมาแล้วครับซาร่าฝากเข้าในมากาโปจะแทงอีกตรงนี้โอ้โหทิมเบอร์ครับยังสกัดได้ทันเวลาครับ ผู้ใจคอไม่ยิงครับทาง ด้านโมซาร่าแล้วจะเป็นบอลสวนอาร์เซนอล
And he's going long.
ติดคอนซ่า
Martinelli looking to get on the end of this.
ซิบิการ์ดให้มาเกิร์ติสโจน
Tsimikas.
<laughs> แล้วบอลมันห่างตัวแล้วครับตรงนี้ บอลของทิมเบอร์ไหลออกขวามา
Rice.
ดีแคนไลท์ ย้อนกลับมาตั้งที่ช ริบา
Jim, what are we thinking?
โทมัส ปาเต้
Liverpool are now matching their opponents blow for blow despite the scoreline.
ชริบา
No shrinking violets out there.
วางขึ้นหน้า มา มีควันซ่าขึ้นประกบคู่ตรงนี้ยังได้ที่ลูอิสเกลลี่
Looks to thread it through.
วางมาให้มาตีเดอรี่ตรงนี้ลึกไปถึงอลิซอนเบเกอร์เลยครับ
Liverpool are able now to make their substitution.
แล้วดา วินครับถอดออกไปพักครับส่งหลุยดีอาร์ครับลงมา
It's been on the cards for a few moments now.
เล่นบ้างครับทางด้านอาร์เนอร์ชรัตครับอลิซอนไหลออกซ้ายมาเวอร์จิลฟันได
And it's played forward.
ฝางมาที่ซิบิการ์ด โคดี้กักโป
Timber.
<coughs> ไปช้าแล้วครับกักโป แล้วซิบิการ์ดมาแย่งออกจากเท้าดีแคนไลท์ได้สวยเลยครับ เวอร์จิลฟันได ไหลออกซ้ายมาซิบิการ์ด โคดี้กักโป กักโปเลี้ยงมาเองแล้วไปช้า <laughs> เกือบเสียบอล
Looking for space out wide.
ซิบิการ์ด ซิบิการ์ดพาเข้าไหนมาเอง ตรงกลางมีครับเคอร์ติสโจนเคอร์ติสโจนลองซัดตรงนี้ก็เบาเกินไปแหละครับ
Surely It looked like he got a bit anxious there when the pressure was on. Partey. Saliba
บอล
tries to get it forward quickly.
ตรงนี้ครับเคอร์ติสโจน
Odegaard.
ให้มา
Merino gets wrestled off the ball.
ยังไม่ผ่านแม็กลิสเตอร์ เวอร์จิลฟันได
Arsenal are really looking to kill this game off. It's keeping the ball away from the other end too.
ไหลออกซ้ายมาครับซิบิการ์ด ฝากมาที่กักโป จ่ายต่อมาครับลุยดิอาร์ต เล่นกับโมซาลาเปลี่ยนแกนมาทางด้านกาบ ซ้ายตรงนี้ซิบิการ์ดซิบิการ์ดเอาบอลลงได้โยกเข้าได้มาเคอร์ติสโจน
Out towards the flank. Jones.
เคอร์ติสโจน
Oh, really good feet from him.
ยังวน อยู่ครับ ย้อนคืนกลับมาแม็กลิสเตอร์ จ่ายยัดมากักโปกักโปฝากมาหลุยดีอาร์แล้วซัดตรงนี้เอาแล้วครับลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เกมครับตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากทางด้านหลุยดีอาร์ครับ โอ้โหลงมา ทำประตูตีไข่แตกให้ลิเวอร์พูลครับไม่ยอมครับนาทีที่แปดสิบห้าครับ
Finish, touch. It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it.
นี่ครับในพื้นที่แคบๆครับหลุยดีอาร์ทำได้ดีครับ บอลจากทางด้านเคอร์ติสโจนครับย้อนกลับมาที่แม็กลิสเตอร์ จ่ายยัดมากักโปฝากมาดีอาร์แต่งนิดเดียวครับเราซัดด้วยซ้ายครับ ต้องชมเลยครับทางด้านหลุยดีอาร์ครับบอลของกักโปให้มาแล้วดีอาร์แต่งนิดเดียวครับ ปั่นด้วยซ้ายครับบอลเสียบเสาเข้าไปเลย ลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เกมแล้วครับ
So, time for changes on both sides, actually.
เดี๋ยว จะส่ง เคียซ่าครับลงมาเล่นบ้างครับ เคียซ่านี่ก็การันตีครับรับเหรียญ
Grab the equaliser and we're all square.
พรีเมียร์ลีกแน่นอนครับ
Well, the big question now is whether they can keep the energy levels up and try and grab a winner.
เพราะว่าลง ครบไปแล้วห้า นัดครับในนัด ที่เจอกับทาง ด้านสิงห์บลูเชลซี บอลยังไม่จบครับทิมเบอร์พากระชากมาทางด้านกลางขวาจ่ายยัดเข้าในแล้วซัดตรงนี้ <laughs> ไม่ตรงกรอบครับ
And he finished off that
เกือบแซงนำอีกรอบครับทางด้านโอริกาดครับ
Odegaard certainly could have and should have made more.
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับ เกือบยิงแซงนำอีกครั้งครับทางด้านอาร์เซนอล ทิมเบอร์จ่ายมาที่จุดนัดพบตรงนี้กดไปที่เสาแรกอาร์เซนอลก็พุ่งเซฟครับ
Changes here from both sides, in fact.
วันซ่า ไหลออกขวามาเทนอเล็กซานเดอร์โน แมริสเตอร์
McAllister hoists it forward.
วางยาวขึ้นหน้ามาเลยครับ
Well, ball needed to be better there.
<laughs> ไม่ผ่านตรงนี้
It's a wasted chance.
แรงกับเฟนแบก
Good challenge. He just stood firm.
ได้ที่เคียซ่า
Now it's Chiesa.
เคียซ่าฝากเข้าในมา กาเฟนแบก
McAllister.
แม็กริสเตอร์ จ่ายยัดมาแรงกาเฟนแบก ข้ามมาที่ซิบิกาแล้วยกเข้าในมาแล้วหลุยดีอาร์ซัดตรงนี้
Tsimikas.
<laughs> ยังไม่ผ่านบล็อกครับแล้วโอ้โหเราผู้ตัดสินให้เป็นลูกดับหน้าครับ
Get himself offside.
คุณแล้ว เพื่อนๆช่วยแอดมินสังเกตทีครับไม่แน่ใจว่า วัตรูเอนโดครับหายไปไหนครับแล้วใครลงมาแทนครับ อู้เหมือนลิเวอร์พูลจะเล่นผู้เล่นน้อยกว่านะครับเนี่ย
Upfield. Good idea, just poorly executed.
นี่ครับลิเวอร์พูลเหมือนจะเล่นผู้เล่นแค่สิบคนครับแล้ววัตรูเอนโดผมหายไปไหนครับ
Now it's Chiesa. Tsimikas. Now it's Chiesa.
ท่านผู้ชมครับ แล้วบอลมาที่รุยดีอาร์ตครับย้อนคืนมากาฟินแบกแทงออกมาให้ซีบีการ์ด
Walker.
ซีบีการ์ด โหเกิดอะไรขึ้นกับ
They need to get it in quick.
เอไอ ครับหยอดเข้าในมาตรงนี้ยังเคลียร์ก็ได้
That'll do it.
ลิเวอร์พูลเล่นสิบคนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยแล้ว
Referee looks at his watch and blows his whistle.
<laughs> เรียบร้อยครับผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรง นี้เลยครับ
A chock full of moments and talking points
เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเปิดบ้าน เสมอกับอาร์เซนอลสุดมันครับหนึ่ง
could go either way.
ประตูต่อหนึ่งครับ
Chose in the end to share its spoils.
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผม
Very entertaining affair.
ด้วยครับ ก่อนที่จะจากลากัน ไปในวันนี้ครับผมมีสินค้า
Sum up what we've witnessed, Jim.
ดีๆมาแนะนำในช่วง
Neither side could get over the line here.
ท้ายคลิปวิดีโอ
Perhaps one team might be happier, but
ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วย กันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับ ผม
final reckoning, it's honours even, and no.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ